สวัสดีครับ
นี่ไงสวัสดีครับวันนี้ บ้านของเยอะจังเลยนะครับ
มาป๊าป๊าแกะให้ครับ
วันนี้เรือนะด้วยนะครับอะไร
เทศกาลวันสงกรานต์นะครับ ก็เลยจัดมาให้ลูกพึกเป็นปืนฉีดน้ำ
ว้าว เอาวันนี้นะ
โอ้โหเป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับ
ครับ นี่ไงครับ ไฟมันช็อต
ใส่ยังไงนะ
แค่อุปกรณ์ก่อน นี่ไง บอกคุณป๊าป๊าครับ
ครับ
นี่ไงคุณแม่
ครับ
แม่ครับอันนี้คือที่ชาร์จแบต
ครับ
นี่ไงแล้วก็อันนี้คือแบตเตอรี่
ครับ
ห้ามโยนทิ้งขยะ นะ
ครับ ต้องทิ้งที่ไหนครับ
ฮะ
แบตเตอรี่ต้องทิ้งที่ไหนครับ
ทิ้งที่บ้านเรา
ทิ้งที่ขยะอันตรายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ห้ามทิ้งที่ขยะทั่วไปนะครับมาดูที่ปืนฉีดน้ำกันนะครับ
นี่ครับ
ไหนป๊าป๊ารีวิวหน่อยครับ
ก็ วัสดุก็
คุณแม่ครับแล้วก็มีอันนี้ด้วย
บางนิดนึงนะครับบางนิดนึง
ป๊าป๊าครับป๊าป๊าครับนี่ไง ป๊าป๊าครับ
มีแบตเตอรี่เป็น
ป๊าป๊าครับ มีสายชาร์จด้วย
ครับ
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าครับ
ครับ
ดูนี่มีรางวัลสายชาร์จก็คือนี่ไง แล้วก็ นี่ไง
น้ำหนักเบานะครับ
น้ำหนักน้ำ
เด็กได้อยู่นะครับเด็ก4 ขวบนะเท่าลูกพึกก็น่าจะเล่นได้ นะหรือบ้านไหนที่ เด็กแข็งแรงแรงเยอะนะครับก็อาจจะได้
แม่ครับ แม่ครับ แม่ครับมีเชือกด้วย
ครับครับ ครับครับ
เชือก แบตเตอรี่ใช้ใช่ไหมครับ
คัดก่อนเลย
ไหนลูกพึกเอากล่องมาโชว์หน่อยครับเอากล่องมาให้ดูหน่อยนะ ไหนเอากล่องมาให้ดูหน่อยปืนฉีดน้ำเป็นยังไง อันนี้ลูกพึกทำอะไรครับ
I am robot.
<laughs> I am robot
แม่
ครับ
I am robot.
ไหน เอาไหน robot อ๋อตอนนี้ลูกพึกเป็น robot แล้วนะครับ <laughs> อ๋อ robot น่ากลัวจังเลย
คุณคะ
ครับ อ้าว robot หน้าตาเป็นอย่างนี้เอง
นะครับเราใส่รองเท้า
นี่ปืนฉีดน้ำหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะดูของจริง
ได้3 ขวดนะครับ3ขวด
นี่เดี๋ยวป้าป้าจะรีวิวนะครับ
นะแต่ว่าเวลาใส่ได้ทีละขวด เดี๋ยวใส่ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับแค่1ขวดนะครับ1ขวด
เอาละครับอันนี้คือขวดเปล่า
แบตเตอรี่เรา เหมือนว่าเราต้อง แกะออกมาชาร์จนะครับนะเป็น Type A นะครับ USB นะใส่กับแบตเตอรี่สีฟ้า เดี๋ยวเราจะลองไป
แม่ครับ
ทดสอบกันในห้องน้ำนะครับ
แม่อุ้มยืนให้หน่อย
ลองกันนะครับลองยิง
โอ้โห มีสีมีไฟด้วย เจ๋งจริงเลยไหนลูกพึกจะลองนะครับพึกจะลองยิง ได้ของเล่นสงกรานต์แล้ว โอ้โหโอ้โห
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปฉีดใส่กล้องวงจรปิด ก็ประมาณนี้นะครับ
ที่ใจ ไอ้ตรงนี้ค่ะ
ใน ที่เขาแจ้งไว้ว่าประมาณ8 ถึง 10 เมตรนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับเบื้องต้นนะครับ
สั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ลอง
โอ้ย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 
ดูทาง Facebook นะครับแล้วก็หามา
ว้า ว
แล้วแต่ราคานะครับบางคนอาจจะได้ถูกกว่าแพงกว่า
เฮีย เอามา
ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ
ขอก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ลูกพึกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาครับ
เดี๋ยวลองฉีดขาแม่ก่อน